ดูนะพี่น้อง วันนี้ยายปลาไปซื้อของมา 20 ยูโรนะคะ 20 ยูโรก็ตก 10 กับ 3 36 10 กับ 300 600 600 700 อ่ะ ตี 700 กว่าบาทพี่น้อง ได้อิหยังมาบ้าง กระเป๋ายังบ่วางเลยนะคะ ได้แอปเปิ้ลนะ มาหกลูก ได้สลัดค่ะ นะ สลัดนะคะ มาห่อหนึ่ง ได้มาอีก มะเขือเทศหนึ่งกล่องนะ ได้อีก นมจืดนะ สองกล่องนะคะ ได้ปีกไก่มาหนึ่งแพ็ค แพงมาก 5.559 ยูโร อันนี้แพงกว่าเขาสุดเลยนะคะ เกือบ 6 ยูโรนะเนี่ยนะคะ แล้วมีอะไรเนี่ยค่ะ มะนาว มะนาวไทยอะพี่น้องดูนะคะ มะนาวไทย แล้วก็มีแตงกวาพี่น้อง แตงกวาฝรั่งนะคะ อยู่ที่นี่ก็จะกินแตงกวาแบบเนี้ยนะ แล้วก็มีแบบลูกเล็กๆอ่ะ แบบแตงกวาอ่อนลูกเล็กๆอ่ะนะคะ ก็มีขายนะ แต่ยายปลาเลือกแตงกวาแบบนี้มากินเนาะ ถ้าซื้อนะคะ ต้องดูสีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ ถ้ามีแบบเหลืองเหลืองเหลือง ถ้าเขียวอ่อนๆ ถ้ามีเหลืองอ่อนๆนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเหลืองเยอะๆอย่าไปซื้อมากินเลยเนาะ มันเปรี้ยวนะ มาเปรี้ยว ยายปลาจะซื้อมาไว้ตำส้ม หมดแล้ว เดี๋ยวห้อยไว้ก่อนนะคะ ได้อะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่เนาะนะคะ ยายปลาจะบอกว่า แตงกวาสองลูกเนี่ยนะคะ 2 ยูโร 79 เนาะนะคะ หนึ่งลูกเนี่ย แตงโม เอ้ย แตงโม แตงกวาหนึ่งลูกเนี่ยพี่น้องนะคะ 1 ยูโร 39 นะคะ สองลูกเนี่ย 2 ยูโร 79 พี่น้อง แล้วอะไร ไก่นะคะ ไก่นี่ ปีกไก่นะคะ ปีกไก่ข้างล่างเนี่ยพี่น้องนะคะ เดี๋ยวให้ดู ปีกไก่ 5 ยูโร 59 นะคะ แล้วก็อะไรอะ แอปเปิล แอปเปิลนี่ 2 ยูโร 99 อีก 1 เซนต์ก็ 3 ยูโรแล้วนะคะ แล้วก็อะไรอะ อันนี้อะไรดี 500 กรัมเนี่ย อ๋อ มะเขือเทศ 2 ยูโร 69 พี่น้อง มะเขือเทศนี่นะคะ 60 30 60 60 70 ประมาณ 80 กว่าบาทพี่น้องนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ย 80 กว่าบาท มะเขือเทศ แล้วก็อะไรอ่ะ หรือ99นะคะสลัด 1 ยูโร 99เอ้ยไม่ใช่นมสิ นมจืด1ยูโร 99นะคะนมจืดสองกล่องนะคะ1ยูโร 99สองกล่องก็ตก4ยูโรพี่น้อง อันนี้1ยูโร 9นะคะ แล้วก็ตัวนี้2ยูโรนะคะสลัด พี่น้อง เขาลดให้เหลือหนึ่งลดให้1ยูโร 18 <laughs> ลดให้นะคะนี่เขาลดให้แล้วเดี๋ยว1ยูโร 58นะคะหมดไปยี่สิบกว่ายูโรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยพี่น้องนะคะ <laughs> อากาศเย็นนะข้างนอกพี่น้อง